สุดอาลัย บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์สูญเสียคุณแม่ในวัย 85 ปี สูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักสำหรับนักแสดงหนุ่มจิตอาสาบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์โดยคุณแม่ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์เสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย 85 ปี โดยเฟซบุ๊กของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้โพสต์ภาพคู่กับคุณแม่พร้อมระบุแคปชั่นว่ากราบเท้าคุณแม่ที่แสนดีของลูกเกิดชาติหน้าผมขอเป็นลูกแม่ตลอดทุกชาติไปนะแม่จ๋า ทางด้านของไทยเอกพันธ์เผยว่าในตอนนี้ศพของคุณแม่ยังอยู่ที่โรงพยาบาล ทั้งนี้ทางทีมงานของเราขอแสดงความเสียใจกับคุณบิณฑ์และคุณไทยด้วยนะคะ